สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่ใน iPhone บ้างนะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนภาษานะครับบน iPhone วิธีการนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดเข้ามาที่หน้าจอ iPhone เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้ไปในส่วนของ Setting นะครับ หรือว่าปุ่มฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง กดลงไป1ทีครับผม จากนั้นนะครับมันจะเข้ามาที่หน้าตาเมนูเยอะๆแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนขึ้นมานะครับ และก็ให้หาในส่วนของที่เป็นรูปไอคอนฟันเฟืองเช่นเคยนะครับ หรือ General ตรงนี้นะครับ จิ้มลงไป1ที เมื่อมันมาที่ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนขึ้นมานิดนึงครับผม จากนั้นไปในส่วนของ Language and Region ตรงนี้ครับผม และก็ในส่วนของ iPhone Language ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง ก็กดเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับก็เลื่อนหาภาษาที่เราต้องการจะเปลี่ยนไปได้เลยครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็จะเลื่อนหาภาษาไทยก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จิ้มลงไปได้เลยครับผม แล้วมันก็จะขึ้นปุ่มมาถามนะครับ ว่าเราต้องการเปลี่ยนจริงไหมฮะ เราก็กดไปที่ Change to Thai ตรงนี้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เจ้า iPhone เนี่ยก็จะเปลี่ยนภาษาให้เพื่อนๆเป็นภาษาที่เลือกไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็กลับไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับ ก็จะเห็นว่าเมนูต่างๆเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ